สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่ม ศรรามยอมใจอ่อนให้กุ้งพลอยครอบครัวพร้อมหน้าอีกครั้ง ถึงแม้สเตตัสจะเปลี่ยนแต่ความสัมพันธ์ในฐานะพ่อแม่ไม่เคยเปลี่ยนสำหรับหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์และกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องของน้องวิจิลูกสาวสุดที่รักด้วยแล้วทั้งคู่ก็ยิ่งให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษโดยเห็นได้จากเหตุการณ์ล่าสุดในตอนที่หนูน้อยมีอาการไม่สบายซึ่งสองคนต่างก็มาช่วยกันดูแลและให้กำลังใจลูกสาวอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งน้องวิจิค่อยๆมีอาการดีขึ้นตามลำดับและจากโมเมนต์ดังกล่าวนี้เองทางด้านของกุ้งพลอยก็ได้ถือโอกาสใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมกล่าวคำขอบคุณส่งตรงไปถึงอดีตสามีซึ่งมีเนื้อหาใจความว่าขอบพระคุณนะคะที่อนุญาตให้นอนกอดลูก3คืนพร้อมช่วยดูแลลูกในวันที่ลูกไม่สบายเราช่วยกันให้ลูกมีความสุขหายไม่สบายเร็วกลับบ้านได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยขอบพระคุณมากๆนะคะบุญรักษานะคะวีจิฝากมาบอกกับทุกคนว่าขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกคนหนูหายแล้วนะคะซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมกดไลค์รวมถึงส่งกำลังใจให้กับหนูน้อยซุปตาน้องวิจิอย่างล้นหลามเช่นกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ